เมื่อก่อนหนูไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะคือณปัจจุบันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเพียงแต่ว่าหนูติดการพนันนะคะอาจารย์ติดสล็อตอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วหนูต้องทำยังไงคะถึงแบบไม่ต้องไปเล่นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลิกเล่นไง
เนี่ยค่ะต้องทำยังไงคะต้องวางใจยังไงต้องแบบ ต้องคิดแบบไหนอะคะถึง จะไม่ให้เข้าไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราเล่นเพราะอะไรอ่ะ
เริ่มแรกนี่คือมีปัญหากับแฟนนะคะ
เกี่ยวอะไรกับมีปัญหากับแฟน
คือทะเลาะกันนะคะคือทะเลาะแล้วก็คือไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยไปเล่นการพนัน
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่ใช่ข้ออ้างเพราะทะเลาะจึงหาทางออกไม่ได้เลยไปเล่นการพนันคนอื่นเขาทะเลาะกันไม่เห็นหาข้ออ้างในการไปเล่นการพนันเลยทำไมเราถึงหาข้ออ้างในการไปเล่นการพนันเพราะ
ก็เนี่ยค่ะคือมันเครียดนะคะอาจารย์คือมันเครียดพอเครียดเครียดเครียดไปแล้วคือแบบ ก็พอไปเล่นแล้วก็คือจุดนี้ก็คือหายไปอะค่ะก็คือไม่ได้ทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ข้ออ้างอยู่ดีแล้วณตอนเนี้ยเราเล่นอยู่เพราะอะไรก็ในเมื่อ ตอนนี้ไม่ได้ทะเลาะกันทำไมไม่เลิกเล่นล่ะถ้าเราบอกว่าข้ออ้างคือการไปเล่นเพราะจะได้ไม่ทะเลาะกันแล้วตอนนี้ไม่ทะเลาะกันทำไมไม่เลิกเล่น
มัน นี่แหละค่ะอาจารย์คือหนูก็ยังเล่นอ่ะหนูก็ยังไม่เข้าใจอะค่ะก็ไปหาจิตแพทย์ก็แล้วอะไรก็แล้วอะค่ะ
ไปหาใครมันก็ช่วยไม่ได้ถ้าเราไม่เลิกด้วยตัวเราเองคำถามคือไปทำไม
ก็เข้าไปอ่านใน Google ในอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องไปกินยาตัวนี้ตัวนี้ต้องอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เราไปเล่นการพนันทำไม
ก็ตั้งแต่แรกก็นั่นแหละค่ะคือทะเลาะกับแฟน
เอาปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันนี้เราไปเล่นการพนันเพราะอะไร
เพราะอะไรทีแรกก็คือแบบ แค่แบบลองไปเล่นดูสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะคือ ก็เนี่ยแหละค่ะ
ปัจจุบันไปเล่นการพนันเพราะอะไร
ณปัจจุบันนี้ก็เหมือน ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะอาจารย์ปัจจุบันเนี้ยคือแบบอยาก
คิดว่าอะไร
มีความอยากก็คืออยากไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
อยากไปเล่นเพราะอะไรล่ะมันต้องมีเหตุผลสิไม่ใช่อยากเฉยๆอยากไปเพราะอะไร
มันสนุกอะค่ะอาจารย์พอเห็นแบบพอเล่นปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะมาแบบมันมีตัวเงินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้ว
แสดงว่าเราไปเล่นเพราะเราอยากได้เงินใช่ไหม
ไม่100%นะคะเพราะว่าเงินแฟนก็ให้
อืมแล้วสรุปว่าอยากไปเล่นเพราะอะไร เงินก็ไม่ใช่ ทุกข์ก็ไม่ใช่สรุปเล่นเพราะ
มันติดอะค่ะอาจารย์
มันติด
ใช่ค่ะ
มันติดมันติดเพราะอะไร เรารู้เหตุผลไหมเราลองพิจารณาเหตุผลซิว่าทำไมถึงติด
มันสนุกอะค่ะอาจารย์พอได้เล่นแล้วมันสนุกแล้วก็แบบ ทั้งบางทีมันไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกอะค่ะ
คือเราว่างทุกวันนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
วิธีการเลิกเล่นการพนันที่ดีที่สุดคือทำตัวให้ไม่ว่างไปหางานทำ
ก็ลูกก็ยังเล็กมัน
พอเวลา ไม่งั้นก็ต้องหาอย่างอื่นทำต้องหาอะไรทำเพราะว่าถ้ามีอย่างอื่นชดเชยไอ้ตัวนี้ก็ทำไม่ได้ไง เล่นเกมเป็นไหมล่ะ
เกมมันก็ไม่สนุกแบบเนี้ยค่ะอาจารย์อย่างเงี้ยมันตื่นเต้นนะคะพอเห็นตัวเงินมาอะไรไงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ต้องหางาน หางานทำเพราะว่าทำงานมีเงินด้วยได้เงินด้วย
เรื่องเงินอ่ะแฟนเขาให้อยู่แล้วค่ะเดือนละ2-3 หมื่นค่ะอาจารย์กินดีอยู่ดีอะค่ะไม่ได้มีปัญหาณที่แบบ อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็นั่นน่ะสิก็ได้มีปัญหานะไปเล่นทำไมอ่ะ สนุก
ค่ะสนุกอะค่ะคือไม่อยากเล่นแล้วตอนเนี้ยคือแบบบางทีอะมันจิตตกอะค่ะเลี้ยงลูกด้วยบางทีตวาดลูกมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นั่นน่ะจิตตกแล้วทำไมยังเล่นอีกล่ะก็ในเมื่อรู้อยู่แล้วมันมีโทษทำไมยังเล่นอยู่ คือเราต้องพิจารณา พิจารณาตามความเป็นจริงว่ามันเป็นโทษมัวแต่เราไปคิดถึงแต่ว่าประโยชน์ประโยชน์ทำไมไม่ฝืนตัวเองอ่ะมันปล่อยตามความพอใจตัวเองมันปล่อยตามความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ของตัวเองแต่ไม่มีสติสัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับปัจจุบันไม่รู้จักระงับยับยั้งไม่รู้จัก หักห้ามจิตใจตัวเอง เรามีเงินทำไมเราไม่ไปหาทำอย่างอื่นทำไมต้องเล่นอันนี้หมายถึงเล่นในโทรศัพท์เหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์
เออแล้วทำไมไม่ลบแอปทิ้งอ่ะหรือไม่ลองใช้ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ไหมหรือใช้โทรศัพท์ที่เล่นพวกนี้ไม่ได้ไหม คือมันต้องฝึกมันต้องฝืนมันต้องหาวิธีการถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีอื่นคือไปหาโทรศัพท์เฉพาะโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวไม่ต้องเล่นจนกว่าจะเลิกได้ค่อยกลับมาเล่นใหม่ มันต้องฝืนอ่ะมันจะสนุกอะไรนักหนา หัดมีชีวิตที่มันสบายๆราบเรียบราบเรียบไม่ต้องตื่นเต้นตลอดเวลาก็ได้จะไปขวนขวายหาความตื่นเต้นจากการเสียเงินเสียทองไปเพื่ออะไรมันมีประโยชน์อะไรมีแต่ความล่มจมมีแต่ความสูญเสีย และไม่ต้องไปสนใจ พยายามฝึกละฝึกทิ้งให้ได้
โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
จ้าสาธุจ้า
ค่ะ